แก้วสารพัดนึกนะคะ เป็นพันไม้อีกพันหนึ่งที่คนเรากำลังนิยมปลูกกันมากนะคะ โดยมีความเชื่อว่าถ้าเราปลูกแก้วสารพัดนึกไว้ในบ้านแล้ว ก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จนะคะ นึกคิดอะไรก็จะได้สมหวังทุกอย่าง นอกจากนั้นยังนำโชคลาภมาสู่ผู้ที่ปลูกนะคะ นอกจากปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลแล้ว ยังปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ เพราะว่ารูปทรงของใบนะจะมีความสวยงามมากนะ เส้นกลางใบแล้วก็เส้นขอบใบก็จะเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนๆนะคะ เนี่ยเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งที่น่าปลูกมากนะ อันนี้คือลักษณะโคนต้นของเขานะ สำหรับโคนต้นของแก้วสารพัดนึกนะ ท่านไหนที่ยังไม่มีก็หามาปลูกไว้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านเรือนและสิริมงคลกับตัวของผู้ปลูกเองนะคะ